ใช่แล้วล่ะครับ ทุกคนทราบดีว่าแสงแดดมีคุณประโยชน์มากมาย แต่น้องๆทราบไหมครับว่าแสงที่อยู่ในโลกของเราเนี่ยแบ่งออกได้เป็นเจ็ดสีด้วยกัน นั่นก็คือม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดและแดง ซึ่งก็คือสีรุ้งที่เราเคยเห็นกันหลังฝนตกนั่นเองนะครับ นอกจากนี้ยังมีแสงอีกสองชนิด คือแสงที่อยู่ใต้แสงสีแดง คือแสงอินฟราเรดที่เราไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับ ซึ่งแสงอินฟราเรดนี้จะเป็นคลื่นที่เราใช้ประโยชน์ในทางวิทยาศาสตร์มากมายในปัจจุบันนั่นเองแหละครับน้องๆ ส่วนแสงอีกแสงหนึ่งนะครับ เราเรียกกันว่ารังสีเหนือม่วง นั่นก็คือแสงที่อยู่เหนือแสงสีม่วงขึ้นไป หรือที่เราคุ้นหูกันก็คือแสงอัลตราไวโอเลตหรือว่าแสง ยู วี นั่นเองแหละครับน้องๆวิธีป้องกันแสง ยู วี ก็คือควรจะหลีกเลี่ยงแสงแดดในช่วงเวลา สิบโมงเช้าถึง สามโมงเย็นนะครับ เพราะว่าช่วงดังกล่าวนั้นจะมีปริมาณของแสง ยู วี มากกว่าช่วงเวลาอื่นของวัน แต่ถ้าจำเป็นจะต้องออกไปกลางแดดแล้วก็ควรจะสวมเสื้อแขนยาว กางเกงขายาว ใส่หมวกปีกกว้าง กางร่ม แล้วก็พยายามอยู่ในที่ที่มีร่มเงา รวมทั้งสวมแว่นตาเพื่อป้องกัน แล้วก็ทาครีมกันแดดที่อย่างน้อย สามสิบ นาทีล่วงหน้าเข้าไป อันนี้ก็จะสามารถลดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งผิวหนังได้นะครับน้องๆ